เลขร้อยมาลัย งวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่นหก สี่ เก้า สาม เลขชุดสองตัวหกหนึ่งหกสามหกห้าหกเก้า สี่หนึ่งสี่สามสี่ห้าสี่เก้า ชุดสามตัว เจ็ดหกหนึ่ง สองหกสาม ห้าสี่หนึ่ง แปดสี่สาม นิตยสารเลขนำโชคงวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่น ศูนย์ สี่ เลขชุดสองตัว ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์แปด สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่สอง สี่แปด หกหนึ่ง หกเจ็ด หกสอง หกแปด ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนชุดสองตัว
เลขยน
สี่หนึ่ง เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง หนึ่งสี่ ล็อกสำเร็จ งวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่น หก สี่ เลขชุดสองตัว หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกเก้า สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน เลขชุดสองตัว สี่หนึ่ง เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง หนึ่งสี่